อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนแฟนๆนะคะมาเลยค่ะรับประทานอาหารไทย fine dining ร้านนี้ชื่อว่า Myste ท่ามกลางเมฆหมอกสายน้ำเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเขาอยู่ศาลายานครปฐมนะคะ
เรียนเชิญนะคะ ร้าน Myste ของเรานะคะ เมนูเด่นๆของเรานะคะ จะเป็นเมนู Creek Four Miss Mama Volcanic Crust Ferret Rock แล้วก็ไทยผัดไทยค่ะ
มิสศาลายานครปฐมอร่อยเลิศค่ะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านค่ะคุณจรีรักษ์เกียรติเอกภพนะคะมาน้องเคสสวัสดีจ้า
ค่ะ
ร้านเธอสวยเหลือเกินอะไรเป็นแรงบันดาลใจและเมนูเป็นอย่างไรจ๊ะ
เริ่มมาจากเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสรับรู้รสชาติแล้วก็ได้ชิมสูตรของคุณแม่ด้วยค่ะ เราเลยเอาอาหารไทยที่มีคุณค่าเนี่ยค่ะเอามาทำเป็นไทย
ค่ะ
fine dining ค่ะ
จะสัมผัสเมฆหมอกเป็นเหมือนอยู่ในถ้ำเมนูแรกภูมิใจนำเสนอ
Creek Four ค่ะ
มาทั้งน้ำตกเลยนะคะ
ทอดมันกุ้งชีสแครกเกอร์ค่ะ โดยเราใช้กุ้งอาร์เจนตินานะคะ ชีสกรอบ roll นะคะ top ด้วยเบลูก้าคาเวียร์
ว้าว
น้ำจิ้มบ๊วยสูตร homemade ค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นเมนูยำส้มโอ อยู่ในปานิปุรีทองคำ เป็นทองคำแท้
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กินได้ปลอดภัยค่ะ
Appetizer จานแรกไปต่อสิจ้าน้องเคส
เมนูมิสมาม่าค่ะ ความลับจากคุณแม่ของเคสเองค่ะ
ค่ะ
ตัวเต้าหู้นครปฐมนะคะ เสิร์ฟคู่กับหอยเชลล์โฮตาเตะจากญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ
top ด้วยข้าวเกรียบ homemade truffle คาเวียร์กุ้ยช่ายนะคะ และเจียวไข่เวลาทานนะคะ
ค่ะ
ให้บีบซอสสูตรของคุณแม่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ปรุงจนออกมา Presentation หรูมากไปเมนูต่อนะจ๊ะของมิสค่ะ
Volcanic Crust ค่ะ แกงคั่วมาเสิร์ฟในรูปแบบของมูส ด้านล่างจะทำเป็น crumble เห็ดเผาะนะคะ และ top ด้วยเบลูก้าคาเวียร์ค่ะ
อืม
เสิร์ฟมาคู่กับขนมปังเบคอนและจูเลเบคอนค่ะ
อืม ยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่าหนึ่งคอร์สของมิสเนี่ยเขามีหลากหลาย
Ferret Rock นะคะ จะเป็น main course ของเราค่ะ
ค่ะ
เนื้อซากะวากิว เอ ไฟว์ จากญี่ปุ่นนะคะ
ว้าวอืม
ซึ่งเป็นเนื้อที่นุ่มมากนะคะ
ค่ะ
เราจะใช้ตัวแมคคาเดเมียนะคะทำ base ซอสมัสมั่นนะคะ เสิร์ฟคู่กับครอกเก้มัสมั่น
อืม
เจลอาจาด แล้วก็หอมแดงดองนะคะ
นี่คือ main course ไปของหวานสิจ๊ะ
ไทยผัดไทยค่ะ เริ่มอันแรกนะคะ จะเป็นขนมครกข้าวโพดค่ะ ต่อไปนะคะ ชูครีมหม้อแกงค่ะ ตัวนี้เป็นเมนูที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
ว้าว
ทุกคนรู้จัก
นี่คืออาหารแบบ fine dining เป็นอาหารไทยเขามีเปิดให้จองทั้งหมดสามรอบ
สิบเอ็ดโมงค่ะ สามโมงเย็น แล้วก็หนึ่งทุ่มค่ะ
หรีดขอการันตีความเด่นอร่อยเลิศที่มิสศาลายานครปฐมอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน Myste ตั้งอยู่ที่ถนนศาลายานครชัยศรีซอยบ้านตั้งศิลป์ภายในคอนโดศาลายาวัน จังหวัดนครปฐมโปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดกับ เอ เอส วันนี้ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษนะคะ ให้กับ Myste เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่งคะแนนค่ะ จะแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ขอขอบคุณแฟนๆ รายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ